เออ
ทำมันก็ยกเรื่อยอยู่ติ
ฮะเออ ได้อยู่ได้อยู่
พอได้อยู่
เออ
ยกยกยกจะหน้า
พี่น้องเนาะ
โอ้
แล้วยกเบี้ยแล้วแต่งนักเทือลั่งเทือลั่งมันก็
เอ อ
พ่อก็ย่อยข้างเอ่อข้างใจหลายกว่ายุกมันมีหลายยุกเลยเฮ้ย
หลายเอาบ่ก็ยังว่า
เออ
คือสิแม่นยกเบี้ยแล้ว
เออ
อ่าก็พี่น้องเนาะ บ่เอาที่เลยบ่บ่จิต
แต่ว่ามันข่อยจอยอยู่แต่ว่าข่อยแข็งแรง
เนาะ
อืมบ่เพิ่นเคยยกยังว่าเทื่อละแรงนี่ยกเทื่อละลังละลัง
บ่ได้อยู่ดีนี่เนาะ
ได้ปะ อยู่ได้รถไถเลย
ไหน
เออ ปา
เอา เป็นหยังพี่น้องเนาะนี่
โดยโดย
ไม่ไปเห็นไฟลิ้นนี่นะ
เออ นี่ดิพี่น้อง โอ้เชื่อมต่อกันคักก็ดีบาดนี่เนาะพุ่น พุ่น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  เออ โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเด้อน้องพ่อพี่น้องกับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนน้องพ่อพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับบ่าวจิตอุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยเนาะ ตอนนี้น้องพ่อพี่น้องทางบ่าวจิตเองพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาพี่น้องพ่อพี่น้องอยู่ที่เฮือน อ่าน้องลำไสเพิ่นเพราะว่าทางบ่แสนเพิ่น อ่าได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าชื่อสีนี่แหละอ่ามาให้ทาง เอ่อครอบครัวของน้องน้ำใสก็ถือว่าหลายทางพอสมควรนะพี่น้อง อ่าเดี๋ยวทางบ่จิตเนาะอ่าสิพากันอ่า ยุกซอยเบาแสนเพิ่นก่อนพี่น้องเลย อ่าหลายอย่างหลายแนวอยู่ได้อพี่น้องเอ้ยหลายสีหลายทางอยู่ก็สิบายนี่ก็ได้ไปน้องพ่อพี่น้องเอ้ย
อ่ามีครบแล้วแหละพี่น้อง
ร้อยโดยโดยโดย เอาลง
มาพี่น้องเอ้ยเอ้าบ่แสนสบายดี
ป่านี่ก็รถก็ได้ใช้งานเนา
เออสบายดีส
เด้อ
ะ
บายดีเนาะ เอาเองออกกำลังกายเออ
ร่างกายก่อน
โอ้ท่าผมบ่
ให้ดอกทำมาเพิ่นเคยยกจอบ
นะ
บ่เจน
เออ
ทำมาก็ยกเรื่อยอยู่ติ
ฮะเออ ได้อยู่ได้อยู่
พอได้อยู่
เออ
ยกยกยกจะหน้า
พี่น้องเนาะ
โอ้
แล้วยกเบี้ยแล้วแต่งนักเทือลั่งเทือลั่งมันก็
เอ อ
พ่อก็ย่อยข้างเอ่อข้างใจหลายกว่ายุกมันมีหลายยุกเลยเฮ้ย
หลายเอาบ่ก็ยังว่า
เออ
คือสิแม่นยกเบี้ยแล้ว
เออ
อ่าก็พี่น้องเนาะ บ่เอาที่เลยบ่บ่จิต
แต่ว่ามันข่อยจอยอยู่แต่ว่าข่อยแข็งแรง
เนาะ
อืมบ่เพิ่นเคยยกยังว่าเทื่อละแรงนี่ยกเทื่อละลังละลัง
บ่ได้อยู่ดีนี่เนาะ
ได้ปะ
ธรรมดาเนาะ โดย นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็คือ สีเนาะอ่าคือข้างนอกข้างในสีห้องพื้นน้ำพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า บ่แสนเพิ่นเนาะอ่า ได้นำมาก็ถือว่า พอแหละพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า อ่าหลายเติบเนาะ <laughs> ก็ดีใจเนาะพ่อพี่น้องดีใจทั้งคณะ น้องน้ำใสเพิ่นได้อ่าเดี๋ยวทางบ่จิตเนาะ สิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าไปอัปเดตเบิ่ง เฮือนเนาะอ่าที่ว่าทาง ทางเพิ่นเฮ็ดว่าเฮ็ดไปฮอดขั้นตอนใดแล้ว ก็สิเป็นจังใดก็ได้เนาะพ่อพี่น้อง ปาตู มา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 สมา ฮึบอ่า ฮึบอ่า อัดก่อนพี่น้องเลย ไปเนาะอ่าจังใดก็ได้ ปาตู หลังคานี่เพิ่นมุงนี่ได้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ อ่าหลังคานี่เพิ่นมุง อ่าแล้วเบิดแล้วอันนี้เนาะ ปาตู เอ้าบ่ต้า สบายดีสบายดี
โดยสบายดีมีกระปอมไล่ตีกันคู่
มีกระปอมพร้อมอยู่เนาะ
มันจืดนั่นว่าฝนตก
อืม
มันได้ไหมไม่หนึ่งเนาะ
โดยโดยป้าบ่แสนเพิ่นก็กำลังจัดอยู่พอเอ้ยบ่แสนเด้อสบายดี
อ๋อสบายดีเราเนาะ
เอ อ
โอ้
กำลังจัดอยู่เนาะนี่เนาะ
พักได้เดี๋ยวมาจิ้มเนี่ย
คักดีนี่เอาเมื่อดินตอนเข้ายังน้อย <laughs> อยู่แล้วรถไถเลย
ม่วนได้
เออ ป้า
เอาเป็นยังพี่น้องเนาะนี่
โดยโดย
ไม่ไปเห็นไฟลิ้นได้ไง
เออ เออเนาะน้องน้ำใสไปโรงเรียน
โดย
แม่เพิ่นไปตลาด
ตลาดนัด
โดยโดยเอาหลังคามุงบนแหละแหละเบิ่งเบิ่งชาเดียวสิ
ฟอย
ฮะ
เนาะเนาะฟอย
แกงผัก
เป็นเป็นค่าสีนะ
แสงฟอย
เอาชาเดียวสิอันน่ะพาผมไปพี่น้อง เอฟ ซี รอเบิ่งรอบๆก่อนเด้อ
โดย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 เพราะว่ามุงเรียบร้อยแล้ว
อ่า มุงแหละนี่เนาะ
บ่ได้เอามาแต่นั่นหน่อยยังบ่ได้มุงเด้
เอ อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่ง
เชื่อมต่อกันเลยบัดนี้นะ
เสียงมันจะจันเนาะห้องหวนหวนอยู่พี่น้องเอ้ย ปาโต เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เด้ อ่าตัวนี้เป็นเพื่อนหลังเก่าเพิ่นเนาะ พอเพิ่นเชื่อมต่อกันนะโอ้คักปัญญังบัดนี้งามคักปัญญังพี่น้องเอ้ย เออเพียงกันเลยเนาะ อืม คัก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 พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะหักกกหมักม่วงเนาะพอพี่น้องว่าความจริงนะ กกมะม่วงนี่ บังเนาะก็มาเพิ่นก้นออกไป ปลูกไว้บนอื่นนี่คือชีแบบบ่บังเฮือนคักกันนะ เด้เห็นบ่พี่น้อง <laughs> เออโต แล้วก็สอนพักอีตู้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมึงแน่เนาะเขียวงามมาดีนี่เนาะพุ่น มึงแน่พี่น้องเอ้ยปู้เนาะ คักก็ดีพี่น้องเอ้ยอืม เอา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 อ่าเดี๋ยวทางบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าเลาะเบิ่งรอบๆเพิ่งทางหลังบ้านนี่ยังบ่ได้เคยเลาะเบิ่งจักเทื่อได้พี่น้อง เป็นจังไดอันนี้เนาะเออ เพิ่นจะส่งมาแบบนี้นี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เออ มามามา นี่คือหลังบ้านเนาะพ่อพี่น้องหลังบ้านทางบ้านน้องน้ำใส โอ้อันนี้คือหลังคาพี่น้องเอ้ยนี่เด้ เนาะ นี่เด้พี่น้อง โอ้เชื่อมต่อกันคักก็ดีบาดนี่เนาะพุ่น พุ่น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  อ่า โอ้เนาะ เบิ่งเบิ่งบัดนี้บ่จิตเองสิ อ่า เบิ่งทางข้าง อ่าในก่อนได้พี่น้องเอ้ย ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ่าเห็นเฮือนน้องน้ำใสเพิ่นซ้ำนี้ วันนี้ก็ออกยาวคักปันหยังบัดนี้ก็ได้เนาะพ่อพี่น้องปะ โต ข้างนอกนี่ยังบ่ทันได้โบกซ้ำเนาะนี่เนาะ แต่ว่าข้างใน เบิ่งก่อนพี่น้องเป็นจังได อ่า ข้างในนี่ เพิ่นโบกแล้วบ่อ้าวพี่น้องขออนุญาตเด้อเนาะ ฮ่าโตมีตู้เย็นนำแน่ <laughs> อ่าตู้เย็นพร้อมพี่น้องเอ้ยพุ่นเด้ อ่าทั้งอันน่ะ อันนี้สีห้องพื้นได้นี่เนาะยังบ่ทันสีแท้ได้พี่น้องนี่เด้ ปะ โต พุ่นและพี่น้องบัดนี้ก็ได้ นี่เพิ่นว่าห้องน้องน้ำใส อ่าตากะโลนี่เพิ่นปูเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยของเนาะอ่าเพิ่นยังขนเข้ามานี่หลายๆอยู่พี่น้องเพราะว่ามันจะหกแน่จังหน่อยแต่ก็คือว่าเนาะอ่าเดี๋ยวเฮือนซานด้านเป็นแล้วเพิ่นก็เก็บไปทางนั้นนํก็คือสีเป็นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่นี่เป็นสีของเพิ่นอยู่เนาะ อ่าโต มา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 พี่น้องเอ้ย อ่าเลาะเบิ่งก่อนเลาะเบิ่งก่อนเนาะอ่า ปาโต
พี่น้องเอ้ย
โตอ่าตัดผ้ามาอีกบัดนี้เนาะข้างในนี่โบกเบิดเลยบ่พ่อ
ยังฟ้าเดียวนี่นะ
ฮะ เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะผมกินนี่นะเบิ่งแต่ทาง
ยัง ยังฟ้านี่แหละเพอสิติกโลมาเลยทาสีออกมาเลย
โอ้โดยโดยอ้าวพ่อขออนุญาตเด้อพ่อเด้อ
โดยยังฟ้าเดียวแหละทั้งนั้นโบกแล้วเพิ่นละ
เออ ยังแต่ข้างนี่เนาะนี่เนาะ
โดยเพิ่นมาซ้ำตัวนี้เพิ่นก็โบกเจเจเสาเจฟ้านี่สีเสานี่ก็ติกโล
เออ โดยพี่น้องไปเบิ่งแน่เนาะอันนี้ก็
งามแล้วบาดนี้ เห็นเพื่อนไหม
ตอนนั้นน่ะมีแต่สีห้องพื้นชื่อเนาะแม่นบ่เอ
โดยทาสีของพื้นมันสีแท้มากก็เข้าเลยโดดแหล้ว
อ โดยพี่น้องเอ้ย ตากะลุงตากะโลเนาะพ่อเนาะอ่าติด
โดย กะโหลเขาก็มีเรียบร้อยเด้
อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ย
เครื่องมาพร้อมหมดเลยนะสีกะโหล
เอ อ
ปูน
เป็น อันนี้ทาใส่กันกับสีบ่นี่เป็นได้นี่
ใส่บานประตู
เอาบานประตูเนาะนี่เนาะ
เพราะมันเป็นเคลือบสีใหม่เลย
เออ
เขาบ่ได้เปลี่ยนสีเขามันออกเป็นเงาลายใหม่เลย มันเป็นสแลบคือ
เบิ่งเด้อพอเด้อ
โดยสีน้ำมันทาวงกบนะ
ตัวนี้วงกบเนาะนี่เนาะ
ครับ โดยขอบมันเหนียวสีขาว
โอ้โดย
มันจึงตัดเด้ ข้างนอกนี่เป็นสีน้ำตาลมันสี
เบิ่ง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 เป็นสีนี่ได้เฮือนเพิ่นสิเป็นแบบใดนี่เนาะ
วงกบ นั่น
นี่นี่แม่นบ่พอ
โดยเนี่ย
โอ
นี่สีนี่
้สีนี่เนาะนี่เนาะ
สี สีนี่เองเลย
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย
สีขาวรอบนอกเป็นนี่แต่ว่าวงกบเป็นสีขาว
เพิ่น เพิ่นออกมาป้ายท่ารถนี่เนาะ
โดยเพิ่น แต้มให้เบิ่งสีมันออกมา
อืม ตัวได้สีขาวบัดนี้
สีขาวมันวงกบเออโดย
ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่
สีภายใน
ตัวนี้สีห้องพื้นแม่นบ่เฮ้ยแม่นบ่บ่แม่น
บ่ ห้องพื้นตัวนึงเนี่ย
ตัวนี้ห้องพื้นบ่
สีแท้สีแท้เป็นสีขาวเด็ดทางในเฮาบ่ได้ลิ้นสี
โอ้
เฮาสีห้องพื้นสีขาวเลยเฮาทาสีขาวแท้เลย
อืม
มันจังแจ้ง
ทาสีขาวเลยแม่นบ่
โดยทางในเป็นสีขาว
ก็เลยทาสีขาวเบิดเลยเนาะ
สีขาวเลยห้องพื้นเป็นสีขาวเลย
ปะ
สีแท้ก็ขาวอีก
โดยโดยโดย
มันก็แจ้ง
โดยโดยเฮ้ยพ่อโต๊ะตั้งนั่งดีด้วยพ่อเอ้ย นั่งก่อนก็ได้
รอบรอบนอกนี่เฮาใส่สีน้ำตาล
เอ ออยากเห็นเด้เนาะ
ดินสี วงกบเลยเป็นสีขาว
อืม อ่า
บานประตูเราเป็นสีใหม่เลย
คักคักคักจันพ่อเอ้ย กะคือว่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มานำกันอ่าสามคนมื้อนี้ก็ได้เนาะอ่าหลังจากว่าจบเนาะอ่างานอ่ามาแต่งงานดองว่าเวียดเพิ่นได้พี่น้องทางบ่จิตเองก็ อ่ากับทางบ่ตาบ่แสนเนาะอ่าต้องมางานพี่น้องเอ้ย อ่ามางานพูดแล้วอ่าเดี๋ยวงานของบ่จิตเองก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ที่ว่าทางพ่อลุงกับสิงห์แม่ป้าวิพรเนาะเพิ่นได้มอบหมายงานให้ก็มีแต่ว่าเดี๋ยวอ่าเฮ็ดเวียกทางทีมงานอ่า ไปก่อนพี่น้องเอ้ยอ่ายัง อ่าสิไปซื้อไม้เนาะเอาไปให้ทางเอ้ยบุญเพิ่น <laughs> โดยพี่น้องเอ้ย ก็ คือว่าเนาะ มีแต่ว่าอันนี้ก็เป็นสีอ่าซื้อมาให้ถือว่าครบแล้วเนาะพอเนาะ
ครบเครื่องนี่ครบเบิดแล้ว
ครบแล้วเนาะ
กะโหลกก็มีซีมังก็มีหินทรายครบเบิดล่ะเพื่อนนี่แต่ว่าสร้างยังบ่มาติดตั้ง
อืม อืม มื้อนี้เพิ่นหยุดบ่มื้อนี้
โดยเพิ่น
ไปดองบ่
ไปดองญาติ
ดอง
ใกล้ชิดเพิ่น
เพราะว่ามีแต่งานดองคือว่าแน่ได้พี่น้องเดี๋ยวนี้ได้
โดย
คือข้างนอกนี่ อ่าคืออันน่ะเพิ่นโบกนี่เพิ่นประประมาณจักมื้อพอพอนับอยู่บ่ โบกเลย
ก็สิมงอีก ทิศหนึ่ง
เอ่อ
พอเขาเจ้าเสียดเวียกพวกกันไปผู้โบกกระโบกผู้ท่าสีกับท่า
อืม
มันก็สิแล้วไปในอีกทิศหนึ่งนี่แหละ
อื ม
พอติดกะโลนี่เขาเจ้าก็ติดไปเลยสร้าง เฮ็ดไปคนละหน้าเลยนะ
อยากเห็นเด้เนาะพอพี่น้องสิเป็นจังใดเนาะรับห้องว่าคักเลยแหละพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ
สีก็สิทาไปนำ
โอ้
โบกกระโบกผู้ติดโลก
หลังคานี่ตัวนี้เอาออกบ่ตัวนี้
เออหลังจากเสร็จตัวนี้งานตัวนี้แล้วว่าแหละสิรื้อตัวนี้เฮ็ดใหม่อีก
คือเก่าเครื่องของเฮาครบคือเก่ามีแล้วตัวนี้
ยัง
ยังบ่ตัวนี้
เออเพิ่นสิ เพิ่มมาอีกตัวนี้เพิ่มเฮ็ดเฮ็ดให้มันเป็นเนื้อเดียว
เอ่ อ
เพราะมันสิเป็นหลังใหม่หลังเก่าสิเอาใหม่เลยตัวนี้
อืมเอาไม้นี่เฮ็ดทรงเดียวกันบ่
เฮ็ดเฮ็ดทรงลงนี่แหละ
ทรงลงเนาะ
ทรงแบบนี้แหละ
เออเอาบ่ตารถมาได้บ่นี่
และ
ไปไล่บ่เนาะรถอ้ายเพิ่นได้นี่น่ะ
ได้อยู่ เที่ย
ได้บ่ ได้บ่
ได้เนาะเออเอาเบิ่งก่อนเถอะเนาะพี่น้อง
โอ้ไปกับขี่เซ็งเอาดอกบ่ได้ซื้อ
<laughs>
คันไปขับขี่ซื้อแล้วแม่นได้ยับรถออก
เออ
เพราะว่าตัวนี้อันมุงออกมาแล้วแล้วสิเฮ็ดคอกรถ
บ่ โอ
แต่ตัว้นี้สิดังไฟ เฮาก่อขึ้นมาสามก้อนสี่ก้อนเฮาก็ตีไม้เดียวเด้ให้
อืม
ลมลวงระบายควันไฟ ตัวนี้เป็นคอกรถ ก็ปิดสางเหม็นเครื่อง
อืม
ล็อกนี่แล้วดังไฟ แต่งอยู่ครัวกิน
โดยโดย
แต่ถือว่าเฮาเข้ามานี่ เข้าห้องน้ำกับทางนี้เข้าห้องนอนพี่
โดยแต่ว่า
แต่งกินจอดรถ
โดยแต่ปูนปูนเฮานี่ยังบ่เบิดแล้วบ่
ยัง ยังสิสั่งมาอีกยัง
ยังบ่ยังสิสั่งมาอีกเนาะ
เพราะว่าเฮาบ่มีเนื้อที่ไว้เอาไว้หลายสังกะสีนี่หัวย่านมันเปียก
อืม
เอาเอามาแต่น้อยมันเหมือนแล้วสั่งมาใหม่มันก็บ่เสียหาย
โอ
คันถึก้น้ำถึกลมโดนน่ะมันแข็งเสียคุณ
โดยโดย
เฮาใช้บ่ได้
อ๋อ
สิสั่งมาเบิดบาดเดียวบ่ได้ของในนี่
แม่นพ่อเอ้ย
มันคือหินทรายทรายนี่เฮาเปียกก็บ่เป็นหยัง
อืม อันนี้ก็มีแต่รอเบิ่งเนาะว่าช่างเพิ่นเฮ็ดแล้วก็คืออ่าดำเนินการหรือว่า ตัวนี้ก็สิเปลี่ยนหลังเปลี่ยนสังกะสีใหม่แม่นบ่เอ่อ
โดยเปลี่ยนเฮ็ดโครงใหม่เลย
เรือนครัวก็ แปลงอีกต่างหากแล้วเนาะ
เออได้ซื้อเสาดินมาใส่สามเสาเลย
ตัวนั้นแม่นบ่ตัวนั้นแม่นบ่
ซื้อหลังคาใหม่เลยโดย
อืม อ๋อมีแต่ว่ารอลุ้นรอชมเบิ่งพี่น้องเอ้ยแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือทั้งทแม่เพิ่นไปขายของได้หยังแหน่ไปขายมื้อนี้
เออ มื้อนี้ เก็บผักอีตูแหน่หมักถั่ว
อืม
แล้วก็มะเขือมีผักขาหน่อยหนึ่ง
อืม
แล้วก็ยอดหมากบวบ ดอกพร้าวหมากบวบเฮาปลูกอยู่หลุมนี่
โดยโดย
เป็นสินค้าในสวนเฮาเอง
โอ
เอาลงไป้ขาย
โดย
บ้านนี้แม่นเก็บมะเขือไปขายก่อนเพราะคันขายมื้อนี้ย้านเขาเจ้ามาขายหลายเฮาขายยาก
อืม อ
ตลาดืนัดเขาเจ้ามาเขตนอกหลายเด้
ม โดยโดย
เขาใส่มาเป็นรถนี่นี่เฮาก็เฮาน้อยแฮ่งบ่ได้ขาย เฮาขายก่อนหมดแล้วก็แล้วเขาเจ้ามาหลายเขาเจ้าก็
<laughs> อืม
ค่อยขาย
มีแต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันพุธบ่อ๋อวันพุธแม่นตลาดนัด
วันพุธตลาดนัด
ไปซุมื้อแม่นบ่คำว่าวันตลาดนัดนี่
เออตลาดนัดนี่มันมี
อืม
ลูกค้ามาหลายเฮามันขายง่ายเฮาก็ลงขายคันวันปกติเนี่ยมันบ่มีคนตลาดนะเขาเจ้าไปดองไปงานอื่นแหละมีแต่คนผู้ขายผู้ซื้อบ่มี
อืม อื ม
เขาเจ้าไปกินอยู่เฮือนดองเฮือนหยังเนี่ยเขาเจ้าบ่มาซื้อเครื่อง
<laughs> อืม
เฮาไปนั่งขายก็นั่งเมื่อยล้า
โดยโดยเอาเนาะจังซั่นก็คือว่าแหละลุงเอ้ยอ่าพ่อเอ้ยก็สิได้อ่าขอตัวจบคลิปเนาะอ่าสิได้พากันเมื่อมื้อนี้ก็โอ้อ่าดีมุกดีใจนำเนาะที่ว่าได้อ่าของอ่าที่ว่า
โดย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  ได้เครื่องมาครบแล้วบาดนี้นะ
แม่น ครบแล้วเนาะ
ครบแล้วมีแต่
อืม
อันอื่นครบเบิดแล้วมีแต่สร้างเฮ็ดซ่าซื่อคันสร้างมีเวลามา
มีแต่สร้างมื้ออื่นเพิ่นมาบ่มื้ออื่นนี่ มาเนาะอืมเอา
มื้อเขาเจ้ามาตะลุมบอนนี่ก็บ่โดนดอก
<laughs> เออเอา
แล้วห้องในมาเอารอบนอกเขาเจ้าก็เฮ็ดบ่เดียว
อืม
แล้วเบิดทั้งนี้แหละตัวนี้จังว่าน้ำหลัง
โดย โดยโดย
เฮามีบ่อนพักบ่อนเซาบ่อนเมี้ยนเครื่องนะ
โดยเอาพอ
คือในนี้แหละบ่อนเมี้ยนเครื่องกับหัวแล้วก็เฮาย้านฝนเข้าเฮาบ่มีฝาเด้มันบ่เป็นสาง
อื
เอามาเมี้ยนหลายก็ย้านมันเสียคุณแต่ว่าหมดนี่เพิ่นก็สั่งมาให้ใหม่
ม บ่ได้จังสั่งมาให้ใหม่เนาะอืมเอาเอาเอาโอเคเด้อพ่อเด้อ
โดย โดยโดยโดย
พุ่นแหละตอนแรงเนาะน้องลำไสเพิ่นมาเนาะ
โดยสามโมงสี่โมง
โอเค <laughs> เอ่อตอนนี้ก็อ่าสองโมงปลายสองโมงครึ่งพี่น้องเอ้ย
โดย เริ่มหมดสิเลิกแล้ว
อืมมีแต่ว่าเอาดีใจนำขอบบุญขอบคุณผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นที่ว่าเบิ่งแยงอ่าครอบครัวของอันน่ะพ่อเนาะอ่าที่ว่าโอ้ยอ่าจากเฮือนหลังน้อยๆกลายเป็นเฮือนหลังใหญ่บัดนี้บ่ได้ธรรมดาเด้บัดนี้ได้
โดย โดย หลังใหญ่งามพร้อมแล้วบัด
งามพร้อมเด้อบัดนี้เนาะ
สุดๆเด้
อ่าสังกะสี
น้อยน้อยแต่ว่าแน่นหนา
อ่าสังกะสีก็บ่แม่นสังกะสีธรรมดาพี่น้องเอ้ย
เออ ใส่ลุยซิ่งแล้ว
โอ้ย อ่า
ทางในก็เป็นติดโลกคักแน่
โดยโดยทาสีอีกเนาะ
ทาสี ทาสีเรียบร้อย
<laughs> เออ
บานประตูบานโป่งเยี่ยมเฮาก็ใส่ใหม่หมดแล้ว
แม่นแม่นพ่อเอ้ย
ถือว่าน้อยแต่ว่าแน่นหนาได้บัดนี้
งามเนาะได้คุณภาพพี่น้องเอ้ยเออไปซะพอเด้อเอาสบายดีสบายด
โดยโดยโดยเอาสบายดีี
อ้าวคือสีประมาณนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะ
โดย
<laughs> ขอบบุญขอบคุณทั้งอาณาผู้รักผู้ใหญ่เนาะที่ว่าช่วยเหลือครอบครัวของพ่อกับแม่จนได้ขนาดนี้พี่น้องเอ้ยจังใดก็โอ้ยอ่าขอให้ทั้งอ่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อเนาะอ่าอยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแฮงบ่จิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง